ต่อมาที่ถิติโชคแทงทะลุช่องขึ้นหน้าไปวิ่ง speed แกค่อนข้างเร็วครับเปิดเข้ากลางมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ทีมเยือนได้ประตูออกนำไปแล้วต้องบอกว่าผู้รักษาประตูค่อนข้างจะผิดพลาดด้วยนะครับ โอ้โหดูจังหวะนี้ครับแกหลอกยิงได้สวยสดงดงามจริงครับเป็นทางด้านของซามูเอลควาคูได้ประตูออกนำตั้งแต่นาทีที่4ครับค่อนข้างจะช็อกทีมเจ้าบ้านอยู่พอสมควร
โอ้โหต้องบอกว่าด้านของดีดี้ได้โมงลองดูจังหวะนี้ครั้งหนึ่ง
ดูครับจังหวะนี้มงเซฟพิเชษมาครับ มามงเซฟในนาทีที่ 28 ครับให้ทีมสุพรรณบุรี FC ครับไล่ตามตีเสมอครับในนาทีที่ 28 แล้วเป็น1-1 โอ้และเป็นประตูที่ 5 ของเขาด้วยนะครับในเกมในศึกดิวิชั่น 1ในครั้งนี้ก็มา
โอ้
โคกิมาหาจังหวะเปิดเข้ากลางมาจังหวะนี้เจนิฟ้าดีที่ขึ้นบนสุพรรณบุรีพลิกขึ้นตามเป็น2-1นะครับจากการทำประตูของเจนิฟ้าดีที่
โอ้โหครับตอนนี้ต้องบอกว่าสุพรรณบุรีเนี่ยได้ประตูแซงขึ้นนำแล้วจากลูกโหม่งของชินบ้าดี
เอกสิทธิ์ เบิ้ลต่อมาให้อีเก้บ้าทะลุช่องไปแล้วครับอีเก้บ้ายิงในจังหวะสุดท้ายตีเสมอให้ทีมบางกอกเอฟซีในช่วงท้ายเกมครับเป็น2-2แล้วสกอร์ในตอนนี้
โอ้โห